วันนี้แหละท่านอาจารย์ ข้าจะนำวิชาดาบที่ท่านสอนข้าไปใช้ปราบปรามคนชั่ว ท่านอาจารย์ไม่ต้องห่วงศิษย์ฝึกฝนมาเป็นอย่างดีไว้ใจศิษย์เถอะ คอยดูไว้ให้ดีเลยทุย คอยดูไว้ให้ดีเถอะท่านอาจารย์ข้าจะใช้วิชาดาบที่ท่านสอนข้าปราบปรามคนชั่ว หาดาบ เฮ้ย ไม่เอาจะหาดาบ นักดาบที่ไม่มีดาบนั้น ก็ไร้ สิ้นพิษสง นักดาบที่ไร้ดาบ จะมีค่าอะไรกันเล่า เพื่อนโอ้โหขอร้องเลยเฮ้ย ตรงนี้พี่ขอ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง <laughs> ไม่มีอะไรพลัดพรากจากข้า และเจ้าไปได้ มันบังอาจยิงอยู่ไหน ข้าถามเฮ้ยเจ้าบอดน้อย ปิงปิงฟันฟันระยะไกลฟันฟันฟันนี่แน่ <laughs> บอดเอ้ยเชอะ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 อะไรอะ อะไรอะไร บอดข้าก็ไม่เว้นข้าบอกไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงเหรอฮะ นี่ดูไว้ดูไว้ซะ ดูไว้ซะเจ้าก็มีดาบทำไมไม่ใช้ จะไม่นึกถึงเกียรติซามูไรจะไม่ เจ้าไม่นึกถึงเกียรติซามูไร เจ้าไม่นึกถึงเกียรติซามูไรอย่างนั้นแล้วเหรอฮะทิ้งเกียรติทิ้งศักดิ์ศรี <laughs> เจ้าคนที่ไม่มีเกียรติอะ
Watch out!
ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ข้ามาแล้ว ข้ามาแล้วมันอยู่ไหนวะอยู่ข้างบน เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never.
โอเค อะไรวะเนี่ยลูกซองแม่งเจ๋งเหรอเนี่ย แต่ข้าไม่ท้อ ข้าจะใช้แต่ดาบซามูไรเนี่ยแหละ ข้าสัญญากับอาจารย์ไว้ข้าจะไม่ใช้ปืนอีกเพราะปืนเนี่ย คือกัน ถ้าเจ้ามีกันข้ามีกันก็กลายเป็นว่าเรามีกันและกัน ฉะนั้น ซามูไรอย่างข้าต้องโดดเดี่ยวเราจะไม่สามารถมีกันและกันได้ ไป หาดาบมูรามาสะของเรา มูรามาสะ ข้ามาหาเจ้าแล้วยังไงแล้ว ข้าผู้เป็นนายของเจ้า และข้ามีสลิงด้วยข้าจะบอกไว้ให้
Help!
ข้ามาช่วยแล้ว เป็นพ้องข้า วิชานินจา ควันสลายโต ไม่ต้องมาเพื่อนจะมาทำไมเฮ้ย โอ้ยเพื่อนมันยังเกิดได้ แต่ว่า ทำอะไรเพื่อนกู โชะโชะนี่ไง โชะโชะนี่ไงเล่า
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
นี่ไงทำอะไรทำอะไรไม่มีเกียรติเอาซะเลยทำไมถึงใช้ดาบกับคนที่ไม่มีทางสู้เอ้ย ทำไมถึงใช้ปืนกับคนที่ไม่มีทางสู้แล้วไงล่ะ โอ้โห มันหยดผมบอกเลยว่ามันหยดย้อยมากๆไงวิชานินจาผม เอ้ย นินจากับซามูไรผสมกันมั่วตัวไปแล้วทุกคนตอนนี้ คือชื่อมันคือ Shadow Blade ดาบเงาครับดาบเงา ก็แสดงว่าขัดมาเป็นอย่างดี ก็เลยเงา
Marked a location.
เฮ้ยมันขับรถมันขับรถ แล้วจอดหรือเปล่า จอดมา เจ้าจอดอย่างเงี้ยเหรอฮะ
Watch out!
ซามูไรแบบไม่กลัวไม่กลัวเอ้ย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  <laughs> ยังไงแล้ว เออใครฟันกู เอาดาบไปเอาปืนออกไปเอาประยศ มันไร้เกียรติสิ้นดี นี่แหละวิถีของซามูไรไปนู่นนู่นอีกตัว
Watch out! Watch out!
นี่กันไงล่ะกันอุ้ยพอแล้วหมดแล้วหมดแล้วเอ้าชิปหายแล้ว
Help! Help!
อุ้ย โดนไปหนึ่งเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โหเอา What ไม่นะเพื่อนไม่นะเพื่อนโอ้โหมันเยอะจังวะตรงนี้ยิงยิง ยิงมันยิงมัน แก้แค้นแก้แค้นบังอาจ มายิงข้างหลังกูมึงรู้ไหมว่าบาดแผลข้างหลังอ่ะเป็นความอับอายของนักดาบมึงรู้หรือเปล่า
Awesome. Awesome.
แผลกลางหลังคือความอับอายของนักดาบ ยอดเยี่ยมมาก
ตะกี้1-1มันโดนผมอะทุกคน เราจะเจอไหมดาบ ขอให้เจอเถอะ โอ้โหคนมันเยอะทุกคนเนี่ยโอ้โห ปืนก่อนแล้ววะ เราจะทำเรื่องเสียเกียรติอย่างนั้นเหรอแน่นอน แน่นอน ในเมื่อมันไม่เจอให้ทำยังไง โอ้โหเราก็ตกเกินกูถามจริง คนโอ้ยนี่ไงเจอแล้วโอ้โห ปั๊มยาก่อนปั๊มยาข้างหน้ามีนะครับ มันบังอาจ หายใจเอาปานเข้า มาแล้ว เฮ้ยแกจะไปไหนเฮ้ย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  นี่แน่ฮ่าจะไปไหนอะไร ควักดาบมาสู้เหรอ
ช่วยด้วย
ฝีมือแกน่ะมันก็แค่ ซามูไรที่ เพิ่งฝึกหัดเท่านั้นเหมือนเด็กที่กำลังเดินแกจะมาสู้กับปรมาจารย์ดาบได้ยังฮะอะไรนะ
ช่วยด้วย
แกจะมาสู้กับปรมาจารย์ดาบได้ยังไงเออเชื่อ คือปรมาจารย์ <laughs> ปรมาจารย์ล่วงอีกแล้วโอ้ชีต
Marked a location.
ปรมาจารย์ดาบ เฮ้ย ในที่สุด เราก็พบกัน มุราซาชิ มันชื่อคนบอมุราซาชิเนี่ย บังอาจมากใช้ปืนเหรอแกสินะที่ฆ่าข้าตายซะ <laughs> ทวงคืนความยุติธรรมใช่ด้วย บังอาจมาก บังอาจ หันอ้าว หันปืนเสร็จซามูไรอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยไกลไปไกลไปไกลไปกลับก่อนกลับก่อนไกลไกลไปครับไกล ไกลไป ไกลไปฟันไม่ถึงอันตรายอันตราย มา ฟัน ฟันฟันเฮ้ยฟันแล้วหนึ่ง โอ้โหอีกนิดเดียว ไอตัวเดิมเลยเนี่ยโอ้โห อีก ตัวเดียว อีกตัวเดียวเท่านั้น หายใจสิ ทันจิโร่ หายใจละ ได้ปลาแล้วตอนนี้ น่าจะบอทชันไอชานเมืองนี้น่าจะบอท เลือกเป้าได้ดีมาก ตอนนี้บอทมานี่ นั่นล้มได้เก็บคิวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอ อย่า ขอไงล่ะ เอาดิเอาดิ ผมกันนะครับผมกันเปี้ยวเปี้ยวเฮ้ยเฮ้ยจะหมดจะหมดจะหมด โอ้ยกองฟางกองฟางช่วยด้วยกองฟางช่วยด้วยกองฟางช่วยด้วยมา ชาร์จแล้วเองอยู่ไหนโอ้โห โคตร โคตรไกล เฮ้ยนี่มีใกล้มีใกล้มี ตึกนี้ตึกนี้ทุกคน
Marked a location.
คนหรือเปล่าไม่รู้ คน อ้าวเก็บของเก็บของ เพลิดเพลินเพลิดเพลินชั้น2นะ ข้ามาแล้ว หายใจเข้าสีทันจิโร่ หมา ปานวาลี ทำไมกระตุก กระบวนท่าที่หนึ่ง เยอะ วู้ฮู้เฮ้ย ฟันให้ตาย ตายแล้ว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 ชิบหายแล้วตายแล้วมีคนมา อย่าเพิ่งขอกูขอรีซามูไรก็ต้องการรีเหมือนกัน มาดิครับ
I'm really sorry.
มาดิครับ มาดิครับ จะจ่าจะหมูมาให้หมดโอ้โอ้ เล่นควันบะล่ะเล่นควันบะล่ะ <laughs> นี่หมอบมาเข้ามาเลย โอ้โหอย่า ระเบิดทำไมดาบมันไม่กันระเบิดทุกคน มาเอ้ยมันปาวะมันปาอีก ชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้วทุกคน เราโดนล้อม ป่านวาลีกระบวนท่าที่899โอ้โหไฟเอาแหละ เนี่ย โดนไฟคู่อ้าว กูจะฟันตูดมึงกูจะกัดคอมึง เฮ้ยมันถ้าเก็บ2อันแล้วแบบว่าใช้2มือได้ไหมทุกคน โซโลยังถือ3ดาบเลยเอาเฮ้ยชิบหายแล้วอยู่บ้านนู้น
Watch out!
ได้เลยเพื่อน มันลงมาแล้วมันไม่รู้ซะแล้วว่า ยิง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 เข้าไปยิงเข้าไป เอ็งยิงแล้วนะฮะ เอ็งยิงเอ็งเอ้ยอีกนิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียวโอ้โห โอ้ยฉีดยา อีกทีเดียวอะทุกคน มันไกลเกินนะดิอีกทีเดียว มันเจ็บมากเพื่อนมันเจ็บมาก มันโดนฟันไป3ที
Thank you. Awesome.
มันโดน
ผมไม่เห็นมันเลยพี่
ไม่เห็น กูจะบอกไงดีวะเนี่ย นั่นข้างบน
หลังคาบนหลังคา
บนหลังคาไอ้นี่มัน เก่งเหรอฮะเก่งนักเหรอ เสียดายผมพุ่งอ่ะผมเอาไว้
เอ้ยอย่าขึ้นเลยเฮีย
เอา เสียดายพุ่งผมเอาไปพุ่งเพื่อแบบไปชิดมันไงไม่งั้นผมก็ เอาไว้พุ่งแบบปาดแล้วก็ฟันอีก2ทีก็ล่วงแล้วอ่ะเสียดายมากเลยโอ้เซ็ง แกเอาเพื่อนโห
มึงเหรอไอ้เฮียมึงเหรอมึงเหรอ
สวย โอ้ยแค้
สัตว์เอ
นจัด้
ย
สัตว์
Awesome.
รอแป๊บนะรอแป๊บนะเบอร์สาม อ๋อ
มัน
ลงไม่ได้แล้ว
ชุบไม่ได้แล้วเพื่อนขอบคุณที่แก้แค้นให้ฝากบอกลูกเมียด้วยว่า อย่าเอาน้ำแดงมาเล่นเป็นเลือด
ไม่เป็นไร
มันเหนียว
เดี๋ยวให้สองที
เดี๋ยวให้2ที
ฝากให้สองที
ฝากให้2ที อะไรกันครับเนี่ย